การขายที่ดินต่างชาติคำตอบจากคนไทยคนหนึ่งถึงเจ้าสัวซีพี เรียนเจ้าสัวซีพีที่เคารพผมฟังสิ่งที่เจ้าสัวพูดถึงชาวต่างชาติซื้อที่ดินดีกว่าเข้ามาท่องเที่ยวแค่ชั่วครั้งชั่วคราวขายที่ดินแล้วเขาเอากลับไปด้วยไม่ได้บอกว่าคนไทยหวังดีกับประเทศแต่กลับทำให้ประเทศเสียหายผมขออนุญาตตอบแทนคนไทยอย่างผมว่าหัวสมองอันปราดเปรื่องของเจ้าสัวคิดแค่เรื่องเงินทุนการผูกขาดเท่านั้นการมาท่องเที่ยวชั่วคราวเป็นการได้น้อยจริงแต่ได้ยาวไปตลอดชีวิตเป็นการได้ทั้งระบบตั้งแต่ค่าที่พักค่าจับจ่ายใช้สอยค่ากินค่าเดินทางและอื่นๆอีกมากครบวงจรมีการกระจายไปอย่างทั่วถึงเพราะการท่องเที่ยวมีรายได้มหาศาลจนไปถึงคนขายของข้างถนนนักท่องเที่ยวไม่ได้ถูกบังคับให้กินให้ซื้อให้ผูกขาดเหมือนที่เจ้าสัวทำทุกวันนี้เพราะมาแค่ชั่วคราวมาแล้วกลับแต่หากที่ดินถูกผูกขาดจากทุนต่างชาติไปด้วยถือว่าเป็นระบบผูกขาดครบวงจรเป็นการกินทั้งห่วงโซ่อาหารของมนุษย์ตามปัจจัย4ที่อยู่อาหารยาเครื่องนุ่งห่มทั้ง4ถูกทุนไทยครอบงำไปหมดเหลือสิ่งสุดท้ายที่สำคัญที่สุดคือที่ดินนั่นเองส่วน105ไร่พื้นที่เพาะปลูกขายไม่ได้หมดหรอกครับท่านเจ้าสัวแต่ที่หมดคือที่ในทำเลดีๆสิไม่ว่าทุนต่างชาติที่แข็งแรงกว่าอย่างจีนไม่ไปซื้อที่ห่วยๆที่ไม่มีราคาหรอกครับหากเจ้าสัวจะซื้อที่ทำไมไม่ไปซื้อแถวอีสานสัก 10,000 ไร่มาพัฒนาสร้างวัดสร้างโรงเรียนให้ชุมชนละครับท่านคงไม่ทำก็เหมือนต่างชาติที่มีเงินทุนมากกว่าย่อมคัดเอาปลาตัวใหญ่แล้วเหลือเศษก้างให้คนไทยไว้พ่อค้านายทุนคนมีเงินคิดเหมือนกันคือกำไรแต่ท่านคิดได้มากกว่าอีกคือคิดกำไรแล้วต้องผูกขาดด้วยแล้วใครจะทำได้หากไม่ใช่ระดับเจ้าสัวอย่างท่านพ่อค้าธรรมดาทำไม่ได้หรอกครับทั้งต้นน้ำไปถึงปลายน้ำท่านเอาหมดแล้วคนไทยก็ปฏิเสธไม่ซื้อไม่ได้เพราะทุนผูกขาดยังไงล่ะครับเรื่องกำไรนั้นเป็นปกติของพ่อค้าทุกคนแต่จะกำไรก้าวกระโดดต้องคิดกินรวบผูกขาดไม่ให้พ่อค้าคนอื่นทำได้มีท่านทำได้เท่านั้นหากไม่ใช่เพราะท่านมีเงินทุนมหาศาลอันมาจากการกีดกันพ่อค้าคนอื่นไม่ให้มาแข่งขันในตลาดเช่นเดียวกับพ่อค้าที่ดินไอ้ที่ดินมันไปไหนไม่ได้แต่เงินที่ได้จากการขายที่ดินนี่สิมันไปไหนก็ได้บนโลกใบนี้หากต่างชาติซื้อที่ทำเลที่ดีแล้วขายในราคาที่แพงเพื่อทำกำไรและปั่นราคาสูงจนคนไทยซื้อไม่ไหวคนที่ซื้อได้ก็คือต่างชาติที่มีเงินเท่านั้นเงินที่ขายได้เขาก็สามารถขนกลับไปประเทศเขาได้อยู่ดีจากนั้นคนไทยก็ต้องไปซื้อที่ไกลออกไปไกลออกไปเพราะที่ในทำเลดีๆเหมือนเนื้อสเต็กที่ถูกต่างชาติเฉือนเอาส่วนเนื้อที่นุ่มหนึบติดมันออกไปกินส่วนกระดูกก็โยนให้คนไทยไปแทะอย่าไปยกตัวอย่างประเทศดูไบเลยท่านเพราะระบบความแข็งแกร่งต่างกัน ที่ดินที่ดูไบแพงมาก คนดูไบเองรวย คนต่างชาติกลับเป็นคนที่มีทุนน้อยกว่า คือเราเห็นต่างชาติเป็นเศรษฐีแต่ดูไบเห็นต่างชาติเป็นคนจนกว่าเขาจะเหมือนกันได้ยังไง เอาตัวอย่างที่เป็นความจริงกลับด้านมาเทียบ มันไหวหรือ ลองส่องกระจกดูตัวท่านเถอะ ท่านลองถามคนขับรถท่านดูว่าทำไมไม่ซื้อที่ดินซื้อบ้านแบบท่านล่ะ แล้วคนขับรถจะมีเงินไปซื้อได้แบบท่านไหมครับ นอกจากนั้นท่านยังพร่ำว่าต่างชาติมาซื้อบ้าน สร้างงาน เช่น จ้างคนไทยมาดูแล เป็นคนใช้เฝ้าบ้าน นี่ไงถึงบอกว่าท่านคิดได้แค่นี้ คนใช้เฝ้าบ้านมันจะได้สักกี่มากน้อย แค่ 10,000 ถึง 20,000 บาทโถ มันเหมือนการสร้างงานของแมคโครโลตัสเซเว่น คนรวยคือท่าน ส่วนขยายงานคือแคชเชียร์ คนยกสินค้า คนขับรถ มันสร้างงานให้คนแค่มีกินไปวันๆหมดไปกับค่าเดินทางค่ากิน ไม่เหลือเก็บออม แต่ที่รวยแล้วรวยเล่าคือเจ้าสัว หรือว่าไม่จริงก็บอกได้ แล้วดูต่างชาติอย่างจีนเทา มาซื้อบ้านกันแบบยกหมู่บ้านจัดปาร์ตี้ อยู่กันแบบไม่เกรงใจใคร เพราะเป็นเศรษฐี รบกวนเพื่อนบ้าน ไม่มีใครกล้าห้าม เพราะความรวย อย่าไปคิดว่าเป็นเรื่องเล็ก เมื่อทำขนาดระดับหมู่บ้านกว้านซื้อได้ ต่อไปก็กว้านซื้อระดับทั้งถนนตำบลได้ แม้แต่อเมริกาเองยังเจอไชน่าทาวน์ขนาดเขามีระบบกฎหมายที่แข็งแกร่ง ยังมีแก๊งมังกรจีนที่ต้องปราบปราม ถึงขนาดต้องตั้งตำรวจปราบจีนเทาดำ แล้วหากเจอยิ่งกว่าตู้ห่าว ที่คนเดียวล่อที่ดินไป 1,000 ไร่ ในทำเลอย่างภูเก็ตสาทรได้ มีต่างชาติอย่างตู้ห่าวสัก100 คนก็ทำได้สักแสนไร่แล้ว อย่าลืมนะครับ คนจีนมีประชากร 1,400 ล้านคน เอาแค่คนรวย 10% ก็มี 140 ล้านคนแล้ว เอาแค่ 5% ก็ยังมี 70 ล้านคน เท่าประชากรไทยทั้งประเทศ นี่เฉพาะคนรวยของจีน หากจีนมาซื้อยกจังหวัด ประชากรจังหวัดหนึ่งของไทยแค่ 1 ล้านคน ทุนจีนมาซื้อสบายมากครับ ต่อไปอาจเปลี่ยนชื่อจังหวัดไทยเป็นจีนนคร และที่สำคัญเราไม่เคยแยกแยะ แน่นอนมีจีนที่ดีมากมายท่านก็มีเชื้อจีนบรรพบุรุษเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาตั้งตัวที่ไทย แต่ใครจะตรวจสอบจีนได้ หากมีจีนเทามาสักแสนคน จะทำความปั่นป่วนมากแค่ไหน ท่านต้องคำนึงถึงเศรษฐีระดับมหภาค ความหมายคือภาพใหญ่ ไม่ใช่มองแต่เงินเป็นตัวตั้งเท่านั้น เมืองไทยยังไม่พร้อมหรอกครับ ท่านเจ้าสัว กฎหมายอ่อนแอ เจ้าหน้าที่รัฐเห็นแก่เงิน เอาแค่ตอนนี้ยังไม่ได้ให้ต่างชาติซื้อที่ดิน ก็มีวิธีการอย่างที่จีนซื้อยกหมู่บ้าน ยกชั้นคอนโด ด้วยการตั้งบริษัทเช่าคนไทยเป็นนอมินีหรือตัวแทน ถือหุ้นใหญ่ แล้วโอนลอยหุ้นกลับ ไล่ซื้อกันแทบหมดหมู่บ้าน คนขายใจดีขายได้หมด แต่เคยสนใจหลังจากนี้ไหม เขาอยู่ร่วมกันแบบคนไทยได้ไง การเอาเงินสดมาก็ผิด เพราะไม่รู้ต้นตอว่าเป็นเงินอะไร อาจจะขายยามา เอามาจากการพนันออนไลน์ แล้วคนไทยที่ทำมาหากินสุจริตจะเอาทุนไปสู้ได้ไง นี่เป็นระบบการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรม จะเป็นปลาใหญ่กินปลาเล็กตามสไตล์เจ้าสัวที่มักชอบ กระทำคือคิดแต่เรื่องเงิน ไม่ได้คิดถึงความมั่นคงของสังคม ท่านค้าขายจนร่ำรวยมากมายมหาศาล ถึงทุกวันนี้ท่านเคยเอาชนะด้วยการใช้ทุนที่มีมากกว่า กันคู่แข่งออกจากตลาดไหมครับ นั่นคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นหากปล่อยให้ต่างชาติเข้ามาหนักกว่าที่ว่าคือคนไทยจะกลายเป็นคนต่างด้าวเป็นตัวประหลาดในแผ่นดินพ่อแผ่นดินแม่เสียเองครับแต่อย่างว่าคนอย่างเจ้าสัวซีพีบริษัทของท่านที่อ้างว่าเป็นบริษัทคนไทยมันไม่ใช่หรอกครับบริษัทของท่านร่วมทุนกับต่างชาติจนเป็นบริษัทข้ามชาติไปแล้วแต่นั่นมันแค่หุ้นนะครับไม่ใช่ที่ดินนี่ท่านจะเอาที่ดินไปขายด้วยหรือแล้วต่อไปจะขายอะไรอีกสืบจาก